สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับ รับชมการแข่งขัน ฟุตบอล พี ที ที Lubricant Semi Pro League ครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ โซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ คู่ระหว่าง The Icon อาร์ เอส ยู ครับ เปิดสนาม เอ็น ที Stadium ครับ ต้อนรับการมาเยือนของทางด้านมีนบุรีซิตี้ เอฟซี ครับ เอาครับ เกมเริ่มครับที่สนาม เอ็น ที Stadium ครับ เจ้าบ้าน The Icon อาร์ เอส ยู ครับ เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ มาในเสื้อสี แดงขาวครับ เจอกับดำล้วนของทางฝั่งมีนบุรีซิตี้ครับ เริ่มมาตรงนี้ฟาวเลยครับ มาไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ มีนบุรีซิตี้ไปฟาวครับ แล้ว กดบอลเล่นเร็วมาเลยครับ วันนี้คู่เซนเตอร์ของ The Icon กลับมาใช้คู่เดิมครับ สุภมิตรแล้วก็วิษณุครับ นัดที่แล้วนี่สุดมันเลยครับ บุกไปคว้าสามคะแนนมาได้ครับ ทางด้านของ The Icon ครับ นัดนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะคว้าสามคะแนนให้ได้เหมือนกันครับ เพื่อที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนเลยครับ ที่เชษฐาสายขยับมาแล้วครับ เชษฐาวางขึ้นมาถึงวชิรวิทย์ด้วยเอาครับวชิรวิทย์ตรงนี้เจอกับธีรพลวชิรวิทย์ใช้ความใหญ่ขืนอยู่ซ้ายหักกลับมาสกัดไม่ดีครับ โอ้โห โอ้หนึ่งศูนย์ครับขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านของ The Icon อาร์ เอส ยู ครับโอ้จากจังหวะไม่มีอะไรครับนับหนึ่งไปแล้วครับ โอ้ตามเข้าประตูตัวเองครับตรงนี้ ผมต้องประกาศเลย โอ้ โกโกโก สโมสร The Icon อาร์ เอส ยู ครับได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากผู้เล่นหมายเลขสองวชิรวิทย์กิ่งแก้ว เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็น The Icon อาร์ เอส ยู ครับขึ้นนำมีนบุรีซิตี้ เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตู เอาครับครึ่งหลังครับกลับมาลุยกันต่อครับเกมที่ เอ็น ที Stadium ครับสกอร์จากครึ่งแรกครับเป็น The Icon อาร์ เอส ยู ครับขึ้นนำมีนบุรีซิตี้ เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาดูว่าอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือเกมจะออกมาอย่างไรครับ มารับชมกันต่อได้เลยครับ เอาครับครึ่งหลัง ตรงนี้ครับมีนบุรีซิตี้ลุยมาแล้วครับโอ้โหแล้วล้มมาแล้วครับซ้ายเปิดมาในกรอบเขตโทษลูกนี้สกัดมีเท่าไหร่แล้วได้ซ้ำไหมลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนาทีแรกของครึ่งหลังเท่านั้นครับโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับว่ากันใหม่ครับเกมนี้ สโมสรมีนบุรีซิตี้เอฟซีได้ประตูตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่สี่สิบหกจากผู้เล่นหมายเลขสิบจักรพัฒน์พุทธทองศรี โอ้โห ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับฝากมาที่เชษฐาครับดันไกลขยับครับตรงนี้อภิวัตร ถึงด้วยครับอภิวัตรจากกระชากหลบมาในกรอบเขตโทษลูกนี้เจอทำฟาวล์แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหชัดเจนครับอย่างนี้วิ่งไปชี้แบบนี้ก็ไม่เหลือครับจุดโทษครับของ ดิไอคอน อาร์ เอส ยู ครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับทางด้านของกีรายุทธครับเสียเหลี่ยมให้กับอภิวัตรครับ ครับลูกนี้วิษณุ เลือกแล้วนิ่มๆเลยครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ Go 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 สโมสรดิไอคอน อาร์ เอส ยู ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งในนาทีที่สี่สิบเก้าจากผู้เล่นหมายเลขห้าวิษณุสุทธิ งงเลย เอาครับ โอ้โหเริ่มมาไม่ถึงห้านาทีครับมีไปแล้วต่อมาชัดชนซ้ายควบมาแล้วครับตรงนี้อภิวัตรอ่าครับอภิวัตรใช้ความเร็วกระชากมาในกรอบเขตโทษลูกนี้ขวาได้ยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โห สามประตูต่อหนึ่งครับปิดกล้องตรงนี้ครับของอภิวัตร ชูไพรครับ Go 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 ดิไอคอน อาร์ เอส ยู ได้ประตูทิ้งห่างสามประตูต่อหนึ่งในนาทีที่แปดสิบเก้า ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดอภิวัตรชูไพร โตกลับของมีนบุรีซิตี้ครับให้ออกขวามาที่ธีรพล ตั้งป้อมเปิดมาลูกนี้ได้โฉบแล้วโอ้โห ไล่มาเป็นสามประตูต่อสองครับกาสนะสันทัศน์ครับอ่าครับยังพอมีเวลาครับอย่างนี้ไม่จบง่ายๆครับ สโมสรมีนบุรีซิตี้เอฟซีได้ประตูไล่มาเป็นสามประตูต่อสอง ในนาทีที่เก้าสิบสองครับ จากผู้เล่นหมายเลขสิบสองกาสนะสันทัศน์ โอ้โหไม่จบง่ายๆครับลูกนี้ ไล่มาแล้วครับทางฝั่งมีนบุรีซิตี้ครับเวลาที่เหลือ ฝากมาวงสะทรครับทางขวามีธีรพลครับด้านไกลมีมานิชธีรพลลุยเองครับลูกนี้จะหลบอภิวัตรแล้วยื้อกันอยู่อภิวัตรเอามาเล่นได้บอลสองตรงนี้เสียบอลให้กับมีนบุรีซิตี้ครับจะแหวกเข้ามาลูกนี้ไม่มีสัญญาณนกหวีดอ่าครับพงษ์ดนายให้มาที่เบิกเลิกลูกนี้ก็ จบเกมเลยครับโอ้โห ผู้สินครับคุณกิติพงษ์ชูเลิศครับปานุวีดหมดเวลาเก้าสิบนาทีครับเป็นทางฝั่ง ดิไอคอน อาร์ เอส ยู ครับ เอาชนะทางด้านของมีนบุรีซิตี้ เอฟซี ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับ ได้ประตูจากการทำเข้าตัวเองของผู้เล่น มีนบุรีซิตี้ครับในนาทีที่สิบแปดครับ และทีมเยือนมาตีเสมอได้ครับในนาทีที่สี่สิบหกครับ และนาทีสี่สิบเก้าครับวิษณุ สุทธิครับ ยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำใน นาทีที่สี่สิบเก้าครับจากลูกจุดโทษครับแล้วก็มา ทิ้งห่างครับสามต่อหนึ่งจาก อภิวัตรชูภัยครับแล้ว ทีมเยือนมาได้ประตูปลอบใจครับในช่วงท้ายเกมจากกฤษณะสันท้ายครับจบเกมครับเป็นเดียคอน อาร์ เอส ยู เอาชนะไปได้ สามประตูต่อสองครับ